นี่คือก่อนทำนะ อันนี้โชคลูกค้าไปทำมาแล้วนะครับ เป็นแบบเจาะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันมานะครับ ก็แบบย้ำหัวปิดมานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเซ็ตโชคให้กับลูกค้าใหม่นะครับ นี่ก็ผมก็ทำการผ่าแล้วนะครับ ผ่า ไปดูสีน้ำมันครับ ติดยากนะครับมือเดียว
เดินทางด่วนทะลุ ก่อนถึงตัวเมือง ที่อำเภอสารภี
ชุดไหน
จังหวัดลำปางก่อนเชิงสะพานขาเข้าเมือง
โอ้บาทมือ
น้ำเต็มถนนแบบนี้
นี่คือสีน้ำมันนะ
นี่เหมือนที่ ในซอยสุขเกษม ซอยทางเข้าติดกับโรงพยาบาลรามา
นี่คือกระบอก
2ระดับน้ำ
โชคครับ
ตั้งแต่เนี่ยท่วมมิดคอ บางคนใช้แฟลชมือถือส่องและโบกขอความช่วยเหลือ และขณะนี้ อย่างที่ผมบอก
อันนี้เราก็ทำการเชื่อม กระบอกเข้ากับตัวเกลียวที่เราทำการจะซ่อมให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เราก็ทำการซ่อมเซตน้ำมันให้กับลูกค้าใหม่นะครับ เห็นไหมครับเป็นสายเกลียว อันนี้เป็นของเดิมที่ลูกค้าทำมา ประมาณนี้
ไปซื้อเหล้าที่ไหน
ใครขายให้พระดิ
นั่งกงกับใคร
ทุกอย่างเลย